Aritco HomeLift ลิฟต์บ้านมาตรฐานระดับโลก ออกแบบมาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงในทุกวัน หรือช่วงเวลาที่อยากอยู่ใกล้กันมากขึ้น Aritco HomeLift ช่วยให้ทุกการใช้ชีวิตง่ายและปลอดภัยกว่าที่เคย มาพร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Aritco SmartControl เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวจาก Aritco ด้วยเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบสกรูและนัททำงานเงียบ นุ่มนวลและปลอดภัย มั่นใจได้ในทุกครั้งที่ใช้งานหรูหราด้วย Design Light ระบบไฟส่องสว่างภายในลิฟต์ Aritco HomeLift ลิฟต์บ้านสุดหรูจากสวีเดนเพราะทุกโมเมนต์สำคัญในบ้านมีค่าเสมอ ช่วยให้คุณไม่พลาดทุกช่วงเวลาสำคัญ และเชื่อมต่อทุกพื้นที่ในบ้านได้อย่างลงตัว สัมผัสประสบการณ์ลิฟต์บ้านระดับโลกได้แล้ววันนี้ที่ Alpha-Lift ประเทศไทย ตัวแทนจำหน่ายติดตั้ง และบริการหลังการขายอย่างเป็นทางการ